จุดแรกจุดใหญ่ที่เทศบาลใช้ก็คือจุดที่เป็นแยกสะพานดำที่เราทราบกันนะคะจริงที่ทราบคือพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เทศบาลใช้ในการมีถ้ามีน้ำท่วม ก่อนหน้านี้ก็จะใช้ที่นี่เป็นที่พักขยะเสมอมาเท่าที่ทราบนะคะแต่ด้วยความว่าก่อนหน้านี้มันไม่เคยท่วมทุกหลังคาแบบนี้เพราะฉะนั้นขยะจะไม่เยอะมหาศาลขนาดนี้เนาะส่วนตัวก็ตกใจเหมือนกันว่าขยะที่เกิดจากน้ำท่วมรอบนี้คือ เกินแสนตันนี่ ส่วนตัวก็ไม่เคยเจอปริมาณเยอะขนาดนี้ค่ะจริงๆหลักๆก็จะเป็นก็ ที่เราคุ้นเคยก็คือขยะทั่วไปเนาะถัดมาก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ค่ะแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า อันนี้น่าจะเป็น3ก้อนหลักอีกก้อนหนึ่งก็อาจจะเป็นที่นอนอันนี้ที่จะเป็นของหนักๆอีกเซตหนึ่ง ตอนขนออกแรกๆก็จะประมาณใกล้ๆกัน 3,000 5,000 รอบสุดท้ายน่าจะเกิน 10,000 ตันต่อวันที่เราสามารถขนออกจากหาดใหญ่ได้ พอทุกอย่างมันตั้งหลักได้เนาะแล้วก็เข้าที่เข้าทางแล้วก็มีศักยภาพที่จะพา ออกจากเมืองได้เร็วขึ้นถ้าจากการคาดการณ์เรามีขยะเกิดขึ้นประมาณ 150,000 ตัน โรงไฟฟ้าเผาได้วันละ500 ตัน 300 วัน นี่คือเตาไม่หยุดเลยนะคะ1 ปีหมด แต่เตายังไงก็ต้องมีการพักการเบรกซ่อมบำรุง ก็ปีครึ่ง2 ปีได้ค่ะ ถ้าให้เบ็ดเสร็จจริงๆที่จริงโรงไฟฟ้าทั่วไปก็จะออกแบบไว้สำหรับขยะที่ผสมกันได้ประมาณนึงนะคะแต่ถ้าให้ประสิทธิภาพดีเพื่อกำจัดมลพิษที่เกิดขึ้นด้วยก็ควรจะเป็นอะไรที่มีค่าความร้อนสูงๆเผาแล้วให้ความร้อนเยอะๆตัวเองก็นึกว่าเฟอร์นิเจอร์ไม้เหล่านี้ให้ความร้อนสูงนะคะ ซึ่งเรามีเยอะก็น่าจะ พอช่วยเป็นเชื้อเพลิงในการเผาขยะอื่นๆให้อากาศที่ออกไปสะอาด ได้ ค่ะมีหลายอย่างที่ไม่ควรเผาเช่นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้ก็ไม่ควรจะเข้าเตา คือถ้าแยกได้ตอนนี้ไม่แน่ใจว่า ไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ลอยๆจากบ้านเราไปเนี่ยไปอยู่ในกองนั้นมากน้อยแค่ไหน ที่เห็นข่าวก็จะมีพี่ๆเนาะพี่ๆเขาจะไปคุยเอาของมีค่ามาก็น่าจะบางส่วนน่าจะออกจากตรงนั้นไปแล้วเพราะฉะนั้นที่เกาะแต้วถ้าทำได้ก็ถ้าหาอะไรที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าออก ได้อย่าเอาเข้าเตาค่ะพวกนี้มันไม่เหมาะในการเผา ที่เหลือจริงๆในเข้าเตาเผา ก็คือเราไม่ใช้ประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้แล้วนะคะแล้วเราสามารถโรงไฟฟ้านี่คือสามารถผลิตไฟฟ้าได้ นะตอนนี้ก็เป็นออปชันที่ดีว่าเราก็จะได้ไฟฟ้ากลับมาใช้ด้วยนะคะ กลิ่นเนาะมันก็จะทำให้สุขภาพด้วยแล้วก็ทั้งกายทั้งสุขภาพจิตนะคะค่อนข้างแย่ วิธีการจัดการพื้นฐานที่เรามักจะใช้กันก็คือการใช้น้ำหมักชีวภาพน้ำหรือ EM ที่เราอาจจะเคยได้ยินบ้างนะคะเขาก็จะมีหัวจุลินทรีย์ที่เขาสามารถ ย่อยสลาย สิ่งที่ทำให้เกิดกลิ่นตัวนี้ได้เร็วขึ้นนะคะจริงๆตอนนี้ตัวที่ทำให้เกิดกลิ่นคือง่ายๆคือเหมือนสารอินทรีย์เศษที่ย่อยสลายได้ง่ายมันจะเริ่มบูดแล้วง่ายๆนะคะทีนี้จุลินทรีย์เหล่านี้สามารถไปจัดการให้สิ่งที่บูดเนี่ย มัน เราจะได้กลิ่นเปรี้ยวๆเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะสามารถช่วยลดความเปรี้ยวกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นเหม็นที่มันเตะจมูกเราเนี่ยได้ให้มันน้อยลงแล้วก็มันย่อยสลายได้เร็วขึ้นทีนี้พอสิ่งที่จะบูดมันค่อยๆหายไปเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นพวกสัตว์รำคาญที่มันจะใช้สิ่งนี้เป็นอาหารมันก็จะ หายไปเองโดยปริยายคือขึ้นอยู่กับชนิดจุลินทรีย์ด้วยเนาะกับประเภทของอาหารที่อยู่ตรงนั้น โดยมากส่วนใหญ่ก็เกือบ 100% นะแต่ใช้เวลาช้าเร็วต่างกันบางอย่างมันย่อยได้ยากมากเนี้ยค่ะจุลินทรีย์ก็ทำงานได้ไม่ดีก็จะใช้เวลานานหน่อย แต่อะไรที่มันเสียเร็ว แสดงว่าน่าจะย่อยสลายได้เร็วจุลินทรีย์ก็จะทำงานได้ดีกับพวกที่มีกลิ่นได้เร็วค่ะข้อดีคือส่วนมากจะเป็นธรรมชาติเราก็กลัวพวกสารเคมีสารเคมีคือมันจะทำให้หายเร็ว กำจัดได้เร็วแต่ว่าตกค้าง ส่วนใหญ่ถ้ามันตกค้างในพื้นที่ก็จะเป็นภาระต่อในอนาคตแต่ถ้าจุลินทรีย์ธรรมชาติถ้ามันก็มีวงจรชีวิตมันถ้ามันทำงานเสร็จก็อาจจะ ตายแล้วก็ไม่ค่อยทิ้งภาระเท่าไหร่ไว้ค่ะ ตอนนี้ที่เรายังพอเห็นสภาพปัญหาในหาดใหญ่นะคะแล้วก็เห็นวิธีการขนส่ง เรากำลังคิดกันอยู่ว่า ครั้งต่อไปเราต้องทำยังไงอย่างแรกคือสิ่งที่เราอยากรู้ตอนนี้คือที่ไหนที่จะแทนที่สะพานดำ ในครั้งหน้าที่ที่เหมาะในครั้งหน้าจะเป็นที่ไหนอันนี้คือสิ่งที่เราน่าจะหาคำตอบได้ก่อนที่รอบหน้าจะมาเนาะแล้วก็เมื่อเกิดน้ำท่วมลักษณะนี้วิธีการจัดการ เนื่องจากหาดใหญ่เรามีเป็น4เขตเนาะเราคิดกันว่าอย่างน้อยมันก็จะมี center ของแต่ละเขต mark กันไว้เลยว่าครั้งหน้าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ใครจะเป็นคน center เป็นคนออกคำสั่งจัดการในพื้นที่นั้นๆน้ำท่วมอีเวนต์นี้1บ้านที่ขนออกมาเนี่ยประมาณ2ตัน เพราะฉะนั้นเราพอรู้ว่าแต่ละเขตมีกี่บ้านเพราะฉะนั้นปริมาณขยะที่ออกมา สมมุติท่วมทุกบ้านอย่างนี้อีกขยะแต่ละเขตเรารู้แล้วว่าเราจะรับมือกับขยะกี่ตัน เพราะฉะนั้นเราต้องการรถกี่คัน ต้องขนออกไปกี่เที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเราคำนวณได้เลยในพร้อมเลยสำหรับรอบหน้า ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บเราต้องขอความช่วยเหลือจากใครเพราะว่าเราคงไม่มีรถสต็อกไว้ในหาดใหญ่เนาะรู้เลยว่าเขตหนึ่งจะต้องประสานใครเพื่อนำรถเข้ามาช่วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วออกไปที่ไหนตอนนี้เราพอทราบแล้วว่าเรามี option อยู่ที่ไหนบ้างในการกำจัดขยะ ก็น่าจะไม่ชุลมุนเท่ารอบนี้ค่ะบทเรียนนี้น่าจะทำให้เรารับมือได้ดีขึ้นแน่ๆสำหรับรอบหน้า ค่ะ